ก็สวัสดีท่านผู้ชมตามเคยนะครับ อยู่ผมอัคระเช่นเดิม วันนี้ อยู่กับเกมซ่อนหา ซึ่งผมเคยเล่นเกมนี้ไปแล้วล่ะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีช่องเลย เมื่อผมเด็กมากผมแบบ เลยอยากมาแบบแก้มือแบบ เขาเสียแล้วอะ โอเค ไปเริ่มกันเลยในชื่อผมนะ ชื่ออัคระ เอ็ก ดี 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 เอ้าเข้าร่วมเกม นี่อะไรเนี่ย อ๋อผมจำได้อยู่ว่า เอาให้เขาดู เฮ้ยหกสิบสาม วิแล้วมันจะจบ เมื่อไหรจะจบนะเฮ้ย ตัวเฮก บินออกได้ด้วยนะ เออใช่น่าจะบินออกได้ นี่ดาบธนาคารใช่ไหม น่าจะใช่ อ๋อไอ้ตรงนี้ อ๋อไอ้ไอ้นี่อะไรเนี่ยกระถางต้นไม้ เก้าอี้ ไอ้เก้าอี้นี่อย่างเนียนเลย เก้าอี้ก็กระถางต้นไม้กับเก้าอี้เก้าอี้ไหน ต้นกล้า ชอบไก่ทอด ว้าว ไปที่อื่น นี่เอ้ย ใครวะเนี่ย คอม น่าจะไม่ซ้ำเดิม นี่ก็อีกคนนะ เอ้ย มันเลยจะหมดเวลาเนี่ย เริ่ม นั่นไงเดินมาละ เขาชอบทำแบบนี้กัน มา รอเริ่มกันผมจะเป็นคนหาหรือคนซ่อน เฮ้ยลุ้นลุ้น คนแอบอืม เอาตรงไหนวันนี้เนี่ยผมเป็นกล่องนะผู้ชม เอาตรงแบบที่ที่มีกล่องได้ไหมเฮ้ยไม่เอากล่องมันไม่เหมือนเรา เป็นไงวะ เออ เอาอันนี้ไหม แบบอยู่ใกล้กล่องคนอื่นครับ แล้วก็ล็อก นี่เนียนเฮ้ยเนียนอยู่นะเนียนอยู่นะ เฮ้ยส่งอีโมจิหาเพื่อนก่อน โอ้โหเพื่อนเราหาที่ซ่อนไม่เจอเลย คนมันก็ได้เหรอ มันมีคนด้วยเหรอเกมเนี้ยยกเว้นคนเหลี่ยมๆเพิ่งรู้ เริ่มเกม ฉันไม่เจอหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมองมอง คนมันดูแบบ เฮ้ย โอ้ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เฮ้ยผมโดนจับได้แล้ว โอ้ยเนาะ เชี่ย ไปดูเพื่อนเราดีกว่า นี่อะไรเนี่ย ผมไม่มีสักเหรียญเลย เอาเอาดูโฆษณาดูโฆษณา ว้าว what the heck อะไรเนี่ย ว้าวเช เย้ท่านผู้ชมผมดูโฆษณาแล้วก็ได้ตังค์ ทำไมเราซ่อนไม่เนียนเลย มันทำอย่างอื่นเลยไหมเนี่ย เออ มันทำอะไรได้บ้าง เขาเข้ามาได้ไงวะตะกี้นะ เออ เนี่ย ดูดิชื่ออะไร นายเองครับ นาย นายในพัสโลอ่ะ บ้านก็เข้าได้ โอ้ย ตรงนี้ไหมเออใช่ด้วย เปลี่ยนห้อง เปลี่ยน เอ้ย ไป ห้องนี้จะได้ใกล้มันจะหมดเวลาแล้ว มีเหรียญเยอะมันก็ดีแบบนี้นี่เอง สตาร์ด้วย หมดเวลาแล้ว มา วิดาดบ้านดาดบ้าน ดาดไอ้ดาดนี้ตรงนี้มันหายากสำหรับผมนะตรงเนี้ยตรงเนี้ย ตรงนี้อุ้ย อะไรเนี่ย เปลี่ยนสิ่งของเอ้าเป็น <laughs> ห่วงยางมาอยู่ในบ้านเป็นห่วงยางออกไป เออ โอ้ยอ้วนอ้วนเดินโอ้ ท่านผู้ชมเพื่อนแย่งผม เย่จะฟ้องอบต โอ้ย ขึ้นไม่ได้อ้วนเกิน โอ้ย ท่านผู้ชมผมตายแน่แล้วก็มีเสียงรบกวนด้วยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเพราะว่าผมตายแน่ ลาก่อนนะผู้ชม เปลี่ยนห้อง ของสุดว้าวมีบ้าน เอเวน ผมมีดวงในการทำแบบซ่อนผมมีไหมเนี่ยโอ้ผมไม่มีดวงในการซ่อนเลยนะ ซ่อนดีโดนหาเจอตลอดเลย รู้ทำไม อืม จริงผม ซ่อนกี่ทีก็ โดนเจอตลอดเลยครับเป็นการเปิดคลิปที่ บาดที่สุดเลย ไม่แน่อาจจะมีมาสองมาแก้ตัว เออ เมื่อตอนเด็กผมยังเก่งกว่านี้เลยเออนี่บ้านพัก ดูกันจะได้ไปเลย อืมทำไมมันโหลดนานจังวะเนี่ย ฮัลโหล เออทีมคนแอบเก้าอี้ ทำไมเก้าอี้มันเดินเร็วจังวะเนี่ย โว้โว้ทำไมมันแหลก ไม่ โอ้เชิต ที่มันเนียนบ้างวะเนี่ย เห็นมีคนปีนเก้าอี้เปลี่ยนของ โอ้ย ว้ายโดนเจออีกแล้วโดนเจอแน่นอน โอ้เช ท่านผู้ชมถ้าผมโดนเจอผมจะตัด ชัวร์เลย เนี่ยเนี่ย เอาไม่เจอ เพื่อนตายไปแล้วหนึ่งคน อืม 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 ไม่มีหรอกเพื่อน อู้เดินผ่านอีกแล้ว อู้ เฮ้ยครั้งนี้มากับดวง เราต้องรอด เพื่อชัยชนะอันแสนหอมหวาน เราจะได้กินชัยชนะนั้นอย่างอร่อยอร่อย ดูดูอย่างเนี้ยนี่ ไปดูเพื่อนบ้าง อะ เหลือสิ่งของสามอุ้ยเนียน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  ใครอยู่บ้างวะเนี่ยนี่นี่เอาไม่ใช่ โอ้ยเวลาก็เหลือเยอะเหลือเกิน ผมจะตัดไปตอนที่แบบเสียวๆนะคุณผู้ชม ผมโดนสงสัย นั่นน่ะนั่นน่ะโอ้ยเดี๋ยวผ่านไปอีกแล้วเว้ย เยี่ยมเว้ย ครั้งนี้มาดีครั้งนี้มาดี มีคนอยู่ตรงนี้เต็มเลย เดี๋ยวขอตัดฉากเสียวๆก่อน
อ้าวเก็บตังค์ยังไม่ได้ซื้อเลย
ไม่น่าใช้นี่สิ แอป Shopee ช็อปได้เลยไม่
ไปได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเอาเงินไป อันนี้เก็บเงินปลายทาง
มาจากไหนเนี่ย อ๋อ ส้ม เอ้ย